สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับรายการแล่งข่าวรอบเกาะนะครับกับผมกุลิงแล้วก็ทีมงานไอเดียทีวีทีวีหมายเลข8ครับ ปกติก็จะมีน้องยุ้ย มานั่งอยู่ด้วย2คนแต่วันนี้มีปัญหาเรื่องสุขภาพ ฝนจะ อากาศร้อนถึง34องศานะครับวันนี้อากาศเปลี่ยนน้องยุ้ยก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพไม่ได้มาวันนี้นะครับวันนี้เป็นวันจันทร์ที่18มีนาคม2556ท่านผู้ชมก็สามารถติดตามชมรายการสด ทุกวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์นะครับ ส่วนท่านที่ จะติชมรายการก็เข้าไปทาง เฟซบุ๊กก็ได้ครับไปหน้าเว็บเพจของภูเก็ตไอเดียทีวี8ท่านก็ สามารถให้คำแนะนำรายการของเราได้ทางทีมงานก็น้อมรับจะได้มาปรับปรุงรายการให้ดูดียิ่งขึ้น ทุกเมื่อท่านสามารถแสดงความคิดเห็นและก็ร้องทุกข์ เห็นอะไรแกไม่ชอบมาพากลผ่านมาทางรายการเล่งข้าวรบเกาะเคก็เล่งหนังพูดหนังคุยกับท่านอยู่ได้นี้ครับโดยพิมพ์ข้อความพิมพ์ทีวี8เว้นวรรคและตามด้วยข้อความส่งมาแค่เบอร์4642244นะครับ มาติดตามที่ข่าวนี้บ้านเราใกล้เขกันเคนคร อาจจะเปละไปสักนิดแต่ว่าก็เป็นไปแล้ว นั่นก็คือ การไฟฟ้า ผ่านไปแล้วเกิดไปแล้วแต่ว่า บางทีประสบการณ์ตรงกับท่านผู้ชมอาจจะ เคยประสบพบเห็นมาแล้วด้วยตัวเองเหมือนกันไม่รู้ไปพูดใครก็มาเปรียบเทียบกัน รายงานมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยครับนะสำนักงานการไฟฟ้าเบอร์ชะอวดส่งใบแจ้งขาไฟฟ้าประจำเดือนส่งเดือนมีนาเดือนนี้ประจำปี56ให้แก่นายวัชระเกตชูหรือว่าครูเลี่ยม นะซึ่งเป็นเจ้าของโรงเรือนบ้านเลขที่140/1 หมู่ 8ตำบลชะอวดอำเภอชะอวดเป็นที่ทราบกันว่าแห่งนี้โรงเรือนแห่งนี้ถูกจัดให้ตั้งเป็นศูนย์สุขภาพเพื่อการพึ่งตัวเองในเครือข่ายของหมอเขี้ยวหรือว่านายใจเพชรกลาจนโดยในบินค่าไฟฟ้าระบุตัวเลขเจ้าของเรือนต้องจ่ายสูงถึง 475,257 บาท 1 สตางค์นะหลังจะได้รับแจ้งว่าขาไฟฟ้าถึงมือผู้รับพอได้เห็นตัวเลขดีแกไม่ช็อกเป็นลมสลบแต่ก่อนก็ได้มีการนำไปให้หลายๆคนในชุมชนช่วยกันพิจารณาปรากฏว่าหลายคนถึงกับเงงนี่ก็งงบวกกับเซ็งนะครับแล้วก็พูดไม่ออก บางคนหัวเราะแบบไม่เชื่อว่าจะเป็นไปได้พันพฤกก็ตามพอมีการเอา บินไฟฟ้าแจ้งใบเสร็จของเดือนนี้มาเปรียบเทียบกับเดือนกุมภาปรากฏว่าตัวเลขแค่ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นเป็นแสนนะเดือนก่อน 1,460 บาท 50 ตังค์เดือนนี้400,000 กว่า มองเป็นอย่างอื่นไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดอย่างเดียวเท่านั้นหลังจากนั้นไม่นาน ทีมงานเขาก็บอกว่าพอช่วงขามแค่ผ่านมาแต่ว่าแต่ซื้อเนี่ยครับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าอำเภอชะอวดก็ได้ติดต่อข้อรับ แจ้งขาเอาขาแจ้งไฟฟ้าเนี้ยคืนแล้ว ที่มีการระบุตัวเลขผู้ดูแลศูนย์สุขภาพเพื่อการพึ่งตนเอง บอกว่าเพื่อที่จะนำไปตรวจสอบความถูกต้องให้ตรงกับความเป็นจริงอีกครั้งหนึ่งอันนี้เกิดเนื่องจากว่าครูเลี่ยมเนี่ยเขาได้เอาบิลค่าไฟฟ้าเนี่ยลงใน Facebook ด้วย นั่น Facebook เนี่ยก็เป็นอะไรแก่ที่สามารถช่วยสังคมโลกออนไลน์นี่ก็สามารถช่วยเหลืออะไรได้เหมือนกันไม่นั้นงงนะบางคนเคยเกิดเรื่องเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็ไม่มีทางออกใน ผู้ขอตายไปก็มีฆ่าตัวตายโดยที่ว่าตัวเองไม่ได้ทำมันปัญหาไม่ได้เกิดจากตัวเองเกิดจากความผิดพลาดของคนอื่นนะแต่ส่งผลกระทบถึงตัวเราด้วย นะครับ